กราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Salt King รายการแห่งความเกลือกันนะครับและวันนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า One Piece Legendary กันนะครับ เอาละครับ วันนี้ก็มีอะไรมาให้ดูนะครับ นี่เลยนะครับ ข้างหลังเราเนี่ยเป็นการอัปเดตนะครับ ผมเห็นรายวันแล้วแหละ แล้วก็อีกอันนึงนะครับ เดี๋ยวขอดูอันนี้ก่อนนะ อันนี้ก็จะเป็นจุดฟาร์มอีกจุดหนึ่งนะครับ ดีมากเลย โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปดูกันเลยครับ นี่นะครับก็จะเป็นจุดฟาร์มใหม่นะครับ นี่สามารถมาฟาร์มตรงนี้ได้เลยนะครับ
Wow.
นี่ นี่ไงตรงนี้แหละ แล้วก็จะมีกล่องด้วยนะครับ กล่องผลไม้นะครับ แล้วก็สามารถมาฟาร์มแถวๆนี้นะครับ มอนมีประมาณกี่ตัววะสี่ตัวละมั้ง น่าจะมีประมาณประมาณสี่ตัวนะครับ ตามนี้เลยนะครับ นี่ก็ฟาร์มแบบนี้ แล้วก็มาเก็บกล่องผลไม้ก็ได้ นี่ผลไม้ ก็มีตรงนี้ด้วยนะครับ อีกสองจุด มันไม่ใช่กล่องหรอก มันเป็นถัง ถังหรืออะไรวะ กล่องแหละ <laughs> กล่องนั่นแหละถูกละ นี่นะครับ นี่นี่ก็จะเป็นอีกตรงหนึ่งนะครับ โอเค เราไปดูอัปเดตถัดไปกันเลยนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับ ไปเลยครับผม อัปเดตถัดมาก็จะเป็นการ buff ของผลควันนะครับ นี่เลย ผลควันนะครับ มันจะ buff skill ที่สองนะครับ อันนี้เลยครับ นี่ เดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ถ้า buff แล้ว คอยดูให้ดีนะครับ นี่นะครับ เวลาเราใช้ skill สอง มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่มันจะมี damage มี damage ด้วย อันตรายกว่าเดิมอีก <laughs> เวลาคนเข้ามาใกล้ มันก็สามารถโจมตีแบบไม่ต้องใช้ฮาคิด้วยนะครับ เข้าด้วยนะ
Wow.
สายพารามิเซียก็เข้า สายโลเกียก็เข้า นี่สามารถฟาร์มได้ดีกว่าเดิมนะครับ ผมคงต้องระมัดระวังดีแล้วแหละ ไม่ให้มันฆ่าเราเราเด็กๆที่เราอุ้มไปช่วยหาผลนะ นี่แหละอันตรายมากเลย ผมก็ถูกใจนะ อีกอย่างหนึ่งก็ผมก็ติดบั๊กบ่อยนะครับ อันตรายมาก นี่อยากเปิดดู damage นะ แต่ว่าตรงไหนวะ ไหนลองดูสิ ใช่ไหม มันก็ไม่มี damage ขึ้นนี่ ไม่มี damage ขึ้นนะครับ ลองใหม่สิ ก็ไม่มี damage ขึ้นนี่ ปิดแล้วกัน อันไหนวะ ถูกไหมวะ ก็ไม่มี damage ขึ้นอยู่ดีนะครับ เดี๋ยวลองใช้ปืนดีกว่า ว่าจะมี damage ไหม ก็โอเคนะครับ เราได้รู้แล้วว่ามันมี damage บาง skill ครับ skill น่าจะอัปเดตยังไม่เสร็จนะครับ ปืนก็มี damage อยู่นะ skill อื่นก็มี damage อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ตัวอย่างนะครับว่า แต่ก่อนนะมันเป็นยังไงแบบมัน มันไม่มี damage นะครับ skill นี้ โอเคไปดูกันเลย เอาละครับ ทุกคนจะเห็นได้ว่า skill มันจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะ ตอนยังไม่อัปเดตมันจะเป็นแบบนี้ ไม่มี damage ขึ้นแต่อย่างใดนะครับ แล้วมอนก็ไม่ตายด้วย เอาละครับ คลิปก็มีประมาณนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ บายครับผม อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับ บายครับ